PSL FC ช่อง YouTube ขอมาครับ ดูภาพใหญ่ก่อนครับ ดู quarter แล้วกัน เห็นภาพรวมทั้งหมดเลย PSL เข้าตลาดมาทำแนวต้านอยู่6บาท98 สตางค์ ทำแนวรับสำคัญอยู่ 19 สตางค์ PSL ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นหุ้นเรือ ทำแนวต้านสูงสุดสร้างดอยไว้ 31 บาท 52 สตางค์ นะครับ ตอนนี้ลงมาปรับฐาน Circuit Breaker เห็นตอนเขาลงไหม จาก 30 กว่า ลงปรับฐานตรงนี้ หลุดแนวรับนี้มาหน่อยนึง แต่ไม่หลุดแนวรับ 3 บาท 17 ตังค์ เด้งขึ้นไปใหม่ 22 บาท แต่ผ่าน 30 กว่าบาทไม่ได้ ย่อลงมาครับ และหลุดแนวรับนี้ 5 บาท ลงมา 4 บาท 66 พอขึ้นไปใหม่มันจะขึ้นสูงกว่าแนวต้านเดิมไม่ได้ เหลือ 14 บาท 9 ทีนี้ลงมาปรับฐาน 2 บาท 38 สตางค์ครับ ถือว่าปรับฐาน ถือว่าจบรอบสวยครับ เพราะว่าไม่ลงเป็นสตังค์ไง ไม่ลงเป็นสตังค์นะ งั้นเราใช้ตรงนี้เลยนะ ปรับฐาน Circuit Breaker PSL อยู่ 2 บาท 38 สตางค์ ถ้าเราจะตีเส้นเทนเส้นกด เราก็ตีจากด้านบนก็ได้ครับ แล้วไล่ลงมาให้มันถึง 2 บาท 38 สตางค์ แต่ตอนไล่ใน day อาจจะยากหน่อยเพราะว่ามันไกลจัดนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ปรับเป็น day จัดทรงเส้นเทนเส้นกดก่อนครับ จัดทรงเส้นก่อน ไล่ทางซ้ายไป ก็เหลื่อมไม่เยอะครับ เหลื่อมไม่เยอะ ถือว่าตัวนี้เหลื่อมไม่เยอะ ปรับไปทางขวา ดูว่ามันเหลื่อมไหมนะครับ มันเหลื่อมไหม โอเค PSL ปรับฐาน3บาท2บาท38สตางค์ เส้นเทนเส้นกดบอกว่า PSL เนี่ยมันขึ้นจากตรงนี้แล้ว ต้องขึ้นตรงนี้6บาท10บาท และ14บาทถึงจะมองไป step การขึ้นได้ดี แต่สะสม14บาทมันไม่ใช่นะครับ มันต้องไม้แรกมันต้องเป็น6บาทไม้2ต้องเป็น10บาท ถ้าเกิด14บาทเนี่ยไม่เพิ่มไม้ละ ให้เน้นการถือจะดีกว่าครับ เส้น200วันบอกว่าเหนือ6บาทเห็นไหมนี่แถวนี้แถวนี้แถวนี้เหนือ6บาทเนี่ยจะขึ้นแบบแข็งแรงแล้ว แต่การมาจาก2บาท38สตางค์เนี่ยแล้วขึ้นมาชนเส้น200วัน คุณฟังดีๆนะ การมาจากปรับฐาน2บาท38สตางค์เนี่ยแล้วมาชนเส้น200วันครั้งแรกเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเจอแรงขายจากคนที่ติดอยู่ฝั่งนี้ นี่คนที่ติดอยู่ฝั่งนี้ นะครับขายเทลงมา มันก็จะมีย่อครั้งแรกบ้างขึ้นไปอีก ขายเทลงมาอีก มันก็จะย่อบ้างมันจะย่อประมาณ 2 ถึง 3 ครั้งครับถึงจะขึ้นได้ส่วนใหญ่นะเท่าที่ผมเคยเห็นนะ ก็เลยอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าการชนเส้น200วันครั้งแรกเนี่ย แล้วคุณรับจากปรับฐานมาเนี่ยคุณสามารถเทกำไรก็ได้นะครับ ต่อไปดูแนวรับแนวต้านของ PSL เขาขึ้นจาก2บาท38มาขึ้นมา6บาท6บาทไป14บาทกี่เปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ ใช่ไหม แนวรับ11บาท10และ10บาท80ตรงนี้ไม่ควรหลุดละ แต่แท่งยังชูดอยู่นะเห็นไหมข้างบนอะ แท่งล่าสุดยังชูดอยู่นะ ครับน่าลุ้นน่าลุ้นนะครับ แนวต้าน15บาท เดี๋ยวผมทำแนวต้านให้อีกอันหนึ่ง เป็นแก็บ13บาท6ถ้า PSL คนไม่รู้ว่า FC มีของก็ทุนเท่าไหร่นะครับถ้า PSL ยังยืนเหนือกรอบ เลย11บาท10และ10บาท8ครับแล้วทะลุ13บาท6ได้เนี่ยโอกาสทะลุ15บาทเป็นไปได้ครับ เป็นไปได้นะ ตอนนี้หลังพิงฝาอยู่10บาท10บาท8เลยนะ มองว่าถ้าเกิดเลย15บาทแล้วจะมีโอกาสขึ้นไปไหนไหมใช่ไหม ขึ้นไปไหนไหม เรามองตรง นี้ก่อนครับ เรามองตรง16บาท27ตังค์ และ 18 บาท 87 สตางค์ และด้านยอดสุดเลยก็ 22.73 ครับ 20 บาทกลมๆแล้วกันนะครับ 20 บาทกลมๆนะครับ มองอีก 5 บาทนะแต่ต้องผ่าน 15 บาทให้ได้ก่อนนะ ห้ามหลุด 10 บาท 8 นะครับ pattern สวยอยู่นะ pattern เป็นตัว W นะ ถึงแม้ไหล่ซ้ายจะไม่ค่อยสวยแต่เป็น W นะครับ เป็น W นะครับ สรุปแผน PSL ครับ แนวรับ 11 บาท 10 กับ 10 บาท 8 ห้ามหลุดหลุดต้องถอยครับสำหรับคนทุนสูงนะ แนวต้าน 13 บาท 6 ตอนนี้ทะลุขึ้นมาแล้วนะครับ แนวต้านถัดไป 15 บาทนะครับ ผ่านได้เจอกัน 16 บาท นิดๆ 18 และ 22 บาทครับ เรามองประมาณ 19 บาท 20 บาทครับ ขอให้ทะลุ 15 บาทได้ก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ดูตลาดด้วยนะครับ ว่ามันแรงซื้อหรือแรงขายนะครับ เทรดหุ้นดูทิศทางตลาดด้วยนะครับ ว่าวันนั้นหรือวีคนั้นมันเป็นยังไงนะครับ อย่าสนใจข่าวเยอะนะ อย่าสนใจข่าวเยอะ ถ้าคนที่รันทุนตั้งแต่ 7 บาทหรือ 6 บาทอะไรเงี้ยก็ ถ้าหลุด 10 บาท 8 ก็ยอมครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันหลุด 10 บาท 8 เนี่ยมันมองเป็นย่อแรงๆแน่นอน นะครับ แผน PSL ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ